อุทยานทองผาภูมิประกาศปิดเขาช้างเผือกหลังหมดโปรหน้าหนาวเข้าสู่โหมดร้อน เผยยอดนักท่องเที่ยวสี่เดือน ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คน รายได้ สองล้านเก้าแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัชสิทธิ์จงจรัสพร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ได้ลงนามในประกาศอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเรื่อง ขอปิดการท่องเที่ยวกิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกลเขาช้างเผือก ตามที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิได้เปิดให้มีการท่องเที่ยวกิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกลเขาช้างเผือก ที่บริเวณป่าบ้านอีต่อหมู่ที่หนึ่งตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ระยะทาง แปด กิโลเมตร เพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปได้สัมผัสและศึกษาธรรมชาติโดยตรง อันเป็นประโยชน์ในการคุ้มครองบำรุงดูแลและรักษาอุทยานแห่งชาติ อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมทั้งการสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น บัดนี้อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ได้ตรวจสอบแล้ว เนื่องจากขณะนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูแล้ง ทำให้สภาพอากาศร้อนทุ่งหญ้าโดยรอบทั่วไปเริ่มแห้งกรอบ ซึ่งอาจเกิดไฟป่าได้ง่าย เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป จึงขอปิดการท่องเที่ยวกิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกลเขาช้างเผือก ที่บริเวณป่าบ้านอีตองหมู่ที่หนึ่ง ตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป โดยในช่วงที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเปิดให้นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปได้ท่องเที่ยวกิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกลเขาช้างเผือกขึ้น ระหว่างวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากจากข้อมูลที่จัดทำตัวเลขเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวกิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกลเขาช้างเผือก ยังไม่รวมสถานที่ท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิแหล่งอื่นๆมีมากถึงจำนวน ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ คน นอกจากสร้างรายได้กับกรมอุทยานแล้วชุมชนในพื้นที่ยังมีรายได้จากการขายวัตถุดิบในการประกอบอาหารอีกด้วยนายรัชสิทธิ์จงจรัสพรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิกล่าวว่าสำหรับสถิตินักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานทองผาภูมิห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สี่ เดือนมีจำนวน ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คน แยกเป็นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ คน เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ คนเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คน เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ คน รายได้จากนักท่องเที่ยวทั้งหมดจำนวน สองล้านเก้าแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท แยกเป็นเดือนตุลาคม จำนวน เจ็ดแส ห้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า บาท เดือนพฤศจิกายน หกแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้า บาท เดือนธันวาคมจำนวน เก้าแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท และเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาท